หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย 100% วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 300,000 คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด Kha'Zix นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code Kha'Zix เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน โอเคครับผมกล่าวสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับเราตอนนี้ในเกม LOL WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวของ Gnar กันอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าผมจะไปเป็นหนูทดลองให้กับเพื่อนๆนะเผื่อใครที่กำลังสนใจอยากลองตัวของ Gnar เวทนะครับผมเนื่องจาก skill 2ของ Gnar เนี่ยที่มันตีครบ3ทีเนี่ยมันแรงมากๆครับผมคิดว่ามันต้องมีใครหลายๆคนนะที่อยากจะไปลองตัวของ full เวทแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับผมมาดูคลิปของผมก่อนเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เพื่อนๆดูเองนะว่าตัวของ Gnar เวทเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะรับบทนะครับผมเป็นหนูทดลองให้กับเพื่อนๆเอง โอ้แต่ตัวของ Gnar นี่มันฟาร์มไวจริงๆนะไม่ว่าจะเอามาเล่นเป็นเวทหรือเอามาเล่นเป็นสายแท้งปกติหรือสาย fighter นะตัวของ Gnar ก็ยังเป็นตัวละครที่ damage มันจัดจ้านมากๆครับคือแบบผมคิดว่าอีกไม่นานน่าจะโดน nerf ด่วนแน่ๆเดี๋ยวตัวของลีซินไป gank ทางด้านเลนบนครับเมื่อกี้ผมว่าน่าจะ ward buff ฟ้าได้อยู่คิดว่า buff ฟ้าน่ายังมีอยู่นะนั่นไงลีซินมาตรงกลางแล้วโอเคมี buff ฟ้าอยู่ครับเป้าหมายของเราตอนนี้คือโฟกัสในเรื่องของการแย่งนะครับผมเวทฝั่งตรงข้ามนะตัวของลีซินเหมือนจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองกำลังโดนเวทอยู่แต่ไม่ทันแล้วครับผมได้แล้วนะด้วย damage มหาศาลจาก skill 2ครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะแป๊บแป๊บบูตายเลยครับผม ก็ตอนนี้ไม่มีอะไรให้ทำเยอะแยะครับเราก็ฟาร์มไปก่อนอ้าวแล้วลีซินมายุ่งอะไรกับ golem เราโอ้โหเวท golem เราคืนเหรอเอาดิโอ้โหแต่เขารู้งานครับเขาวิ่งไปทางนู้นนะเขาไม่ยอมวิ่งไปตรงแม่น้ำนะเฮ้ยแล้วเหมือนเซราฟีนไปปิดโอ้โหแต่ ulti ไม่โดนครับตัวของลีซินรอดไปได้เฉยเลยเพื่อนเราเหมือนจะตามแต่ตามกันไม่ทันแล้วเวก้ามารับตัวของอันนี้ไปแล้วนะลีซินรอดไปแล้วอ้าวเรียบร้อยครับแบบนี้เวก้าตายเองหรือเปล่าตีตีไว้แฟดแฟดแฟดขออีกที่นึงแต่ว่าไม่ได้ครับตัวของลีซินป้วนเปี้ยนกลับมาผมกระโดดกลับไปได้เนี่ยแต่เหมือนเขาจะถอยไปก่อนนะโอเคถอยไปแล้วครับแล้วเหมือนตัวของเวก้าจะมาอะไรยังไงโอเคแล้วตัวของลีซินเขากลับมา จังหวะนี้ได้มีการนัวกันหรือเปล่าผมก็ใกล้จะแปลงร่างแล้วด้วยนะตัวของลีซินอย่ามารอดนะครับผมเวลห่างกับเราเวลหนึ่งนะเนื่องจากโดนเราเวทไปครับโอเคแต่ตัวของเวก้าไม่มี mana แล้วเขาน่าจะถอยครับเพราะฉะนั้นผมกลับดีกว่านะโหแล้วเพื่อนเราโดนกันนัวจัดครับเรายังไม่ได้เดินไป gank lane ไหนเลยนะคือเล่นเวทเรารู้สึกเหมือนตัวเองไม่ค่อยได้แบบว่าใส่สุดสักเท่าไหร่นะแล้วเพื่อนเราตายกันคาบ้านเลยแล้วตัวของเจสก็โดนทีโม solo kill ไปอีกโอ้โหโดน2เลนแบบนี้น่าจะยากครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราก็ฟาร์มไปก่อนนะรอแก้เกมเอาตัวของลีซินเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ gank lane ไหนเลยนะเขาก็ยังฟาร์มเหมือนกับเราอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราดูซะหน่อยเราตี buff แดงอยู่โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเพื่อนเราก็ตัดทรัพยากรฝั่งตรงข้ามครับเน้นเวทครับผมเรียบร้อยแล้วแฟดออกมาเลยครับผมการลงทุนจะมีความเสี่ยงครับแฟดนี้เพื่อแดงของนายนะลีซินและเวก้าลึกครับผมเอา buff แดงครับผมที่เวทตัวของลีซินมาได้มา gank เพื่อนเขาต่อครับแล้วตัวของเซราฟีนต่อเสียงมาเรียบร้อยตัวของเวก้าตัวแตกไปแล้วครับเนี่ยเอามาเล่นเวทนะครับผม skill 2เนี่ยมันแรงมากนะตีแป๊บๆตัวแตกเลยครับเดี๋ยวไปเวท blue ต่อดีกว่าโอเคครับผมถึงแม้ว่าไม่ค่อยได้ทำเกมนะแต่เราก็ตัดทรัพยากร jungle ฝั่งตรงข้ามนะทำให้เขาจนได้ครับก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบอยู่โอเคเราให้ตัวของเซราฟีนไปครับแล้วมันจะแปลงร่างนะผมไปอ้อมหลังตัวของทีโม่ได้นะอาจจะ gank ตัวของเจสได้ครับถ้าเจสรู้งานนะกระโดดมาแล้วครับจังหวะนี้ตัวของทีโม่เหมือนจะรู้ตัวเองครับปาหินไปไม่รู้โดนหรือเปล่าน่าจะโดนอยู่นะแล้วก็หายตัวจังหวะนี้ผมปามั่วตัวเลยครับอยู่ทางนี้หรือเปล่าเอาแล้วปาโดนอย่างนี้งั้นตีผลักเข้าไปเรียบร้อยครับตัวแตกครับผมโอเค gank ตัวของทีโม่ไปได้ครับแล้วเดี๋ยวตัวของริฟก็เกิดเลยครับกลับบ้านไม่ทันแล้วครับต้องเปิดเลยนะ object ไม่งั้นมันจะเสียเวลาเกินไปครับมัวแต่เวทมัวแต่ gank นะครับผมเลยไม่ได้ดูเวลา object เลยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมปล่อยตัวของลีฟให้ชนป้อมล่างแล้วไปเอาบังกรน่าจะทันอยู่นะครับผมโอเคแล้วผมเมื่อกี้เห็นลีซินแวบๆหรือเปล่าวะโอเคผมว่าปล่อยแตกได้อยู่ให้เจสดันไปแล้วเรา warp กลับครับเราไม่ต้องช่วยเขาดันนะรีบกลับไปมังกรน้ำแข็งนะครับผมโอเคแล้วลีซินอยู่ล่างครับแต่ว่าเจสตายนะไม่ได้ first turret ครับลีซินไปกันป้อมนะเลือกที่จะไปกันป้อมแต่ไม่เลือกที่จะแลก object นะครับผมโอเคงั้นเราก็ได้มังกรฟรีสิ โอเคมาดูที่ความไวการฟาร์มนะครับผมนี่ครับแป๊บๆตีมังกรก็จะแตกแล้วมังกรน้ำแข็งนี้ได้ชัวร์ๆครับเพราะลีซินยังอยู่ทางด้านเลนกลางอยู่เลยครับเรียบร้อยได้มังกรน้ำแข็งมาแล้วนะคุ้มๆเลยครับจังหวะนี้นะ2 object นะครับผมฝั่งตรงข้ามนี่โดนนำจัดๆละแล้วเดี๋ยวผมไปช่วยเลนดูโอครับผมช่วยตีป้อมได้อยู่นะตอนนี้เพจป้อมไม่มีแล้วแล้วตัวของนาพยายามจะเข้ามากันครับโอเคน่าจะแตกครับตัวของนาไม่กล้าเข้ามาแล้วตอนนี้เราใกล้จะแปลงร่างแล้วนะครับโอ้แล้วตัวของลีซินมาแล้วตัวมอคายเข้ามาเปิดแล้วโอ้โหแล้วผมโดนขัดเมื่อกี้แต่ว่าผมผลักได้2ตัวมิฟอร์จูน Bullet Time เข้าไปแต่ทำไมเหมือน damage ไม่ค่อยมีเลยครับแต่ว่าเราต้องถอยออกมาก่อนนะล่างเมกานานี่เราทำอะไรไม่ได้นอกจากซีซีนะครับผมวิ่งแล้วโดนตัวของมอคายขัดอีกแล้วนี่ไงทุบโอ้โหแต่ยังมีโลกากอยขึ้นมาอีกครับเราเล่นเป็นเวทครับผมเราล่างตีใกล้นะทำอะไรไม่ได้ครับต้องเล่นล่างตีไกลครับตีตีหูเมื่อกี้มอคายเกือบแตกครับแต่ว่าผมโดนลีซินทุบแตกไปก่อนครับโอเคมีจังหวะให้ได้เล่นได้ลอง damage แล้วแต่เหมือน damage ตัวเองไม่พอครับคือมันต้องหวังพึ่ง skill 2ในเรื่องของการตี3ทีให้มันแตกแล้วก็วิ่งไขเรื่อยๆนะโอ้โหแล้วมิสฟอร์จูนโอ้โหรอดไปนะรอดไปนะวิรอดเฉยโอ้โหทำบุญวัดไหนเนี่ยห้อยหลวงปู่รอดไปเนี่ยรอดเฉยแล้วเลือดเหลือจิ๊ดเดียวเมื่อกี้และเซราฟีนครับรับศึกหนักแล้วตอนนี้ต้องรับป้อมฝั่งตรงข้ามนะที่กำลังดันเข้ามาแล้วตุ่งเจสโอ้โหยิง Shock Blast ตัวของนาตัวแตกไปเลยฮะ โอเค ตอนนี้นี่ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะครับผมพอมีจังหวะให้ได้ตีก็ตายแล้ว damage ไม่พอครับ เพราะงั้นเราเวทเล่นเนี่ยตัวลีซินเปิดปั๊บบูอยู่จิจิตตูเรียบร้อยครับได้ครับแบบนี้ โอ้โหลีซินมันต้องมีหัวร้อนกันบ้างแหละ โดนแบบนี้2รอบแล้วนะ เป็นผมผมก็ร้อนนะครับผม โอเค หาคนลอง damage ไม่ได้เลยครับผมแต่เหมือนจะมีเวก้านะ ดันลึกอยู่ครับ ไม่รู้ไปทันหรือเปล่านะ แต่เหมือนเขาจะรู้ตัวครับโอเค เราแปลงร่างพอดีครับไม่เป็นไรครับใช้ร่างตัวใหญ่ตีก็ได้นะ เดี๋ยวมาลอง damage ร่างตัวใหญ่กันครับ damage อุ้ยแรงอยู่แรงอยู่ ulti แรงอยู่เรียบร้อยคือจริงๆ ulti เนี่ยมันมีบวกโบนัสเปอร์เซ็นต์ AP อยู่นะมันเลยแรงนะครับผมเรียบร้อยครับตัวของเวก้าตัวแตกไปเลยครับนี่ขนาดเป็นร่างเมกานานะครับผมยัง damage ขนาดนี้นะถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ยถ้าได้ตีเรื่อยๆ damage มันจะแบบมหาศาลมากนะโอเค แล้วเหมือนเพื่อนเราจะนัวกันทางด้านเลนกลางหรือเปล่า เราก็ใกล้จะแปลงร่างนะเผื่อทำจังหวะให้เพื่อนได้นะ โอเค แล้วตัวของเวก้าลึกมาแบบนี้เรียบร้อยครับ ตัวแตกไปนะ โดน skill อะไรไม่รู้นะ แต่ว่าตัวของเซราฟินต่อเสียงสวยมากครับ จังหวะนี้ผลักตัวของเมาคายตายไปอีกหนึ่งครับปาหินไปไหมครับแต่ไม่โดนนะ minion มาขวางเอาไว้ก่อนช็อตนี้คือสวยเลยครับผมแต่ผมว่าผมเอามาเล่นเวทอะแต่สุดท้ายแล้วตัวของนามันก็ยังเป็นตัวละครที่เน้นในเรื่องของการทำซีซีให้เพื่อนอยู่ดีอะเนี่ยดูดิเดินเข้ามันก็ต้องเหมาะกับการเอาไปแบบนัวทำซีซีซะมากกว่า แต่ว่าร่างมันเหมือนเล่นเวทอะมันต้องแบบพยายามไม่แปลงร่างเป็นตัวใหญ่อะไม่งั้นคือ damage มันไม่มีเลยนะ คือตอนนี้ผมแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยอะนอกจากเดินเกมแล้วก็ทำให้เพื่อนเล่นง่ายเฉยๆอะโอเคมังกรน้ำนี่ก็น่าจะได้ฟรีละ แล้วเหมือนเพื่อนจะโดนตรงเลนกลางนะ เดี๋ยวเราต้องไปช่วยครับ เอา buff ฟ้าแชร์ให้ตัวของเซราฟีนก่อนครับโอเค เหมือนเพื่อนเราจะไหวอยู่หรือเปล่า ไม่น่าไหวครับ ตัวมิฟอร์จูนตัวแตกไปแล้ว แต่เซราฟีนจังหวะนี้ต่อเสียงโคตรสวย แต่เลยไม่ทันจะแปลงร่างครับ ต่อซีซีไม่ได้ แต่ฝั่งตรงข้ามก็ตายไปถึง 3 ตัวครับ เหลือตัวของ Gnar ตัวเดียวครับผมจะวิ่งจูดๆไปแล้วครับผม โอเค คือช็อตเมื่อกี้คือต้องให้เซราฟีนเลยครับผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คือเหมือนแค่ไปเติม damage นิดๆหน่อยๆครับผม แล้วตัวของเจสก็เข้าไปปิด damage ซะหมดเลยครับ โอเค ฝั่งตรงข้ามนี่ไม่มีใครมากันแล้วหรือเปล่าเหลือตัวของ Gnar ตัวเดียวครับ เหมือนจะมีคนนึงถอดใจแล้วนะไม่โผล่ออกมานะ เพราะฝั่งตรงข้ามเขาตายแค่3ตัวครับมันต้องเหลือ2นะ แต่ว่าเรายังไม่อยากจบเท่าไหร่เดี๋ยวคลิปมันสั้นไปนะ มาเอาตัวของบารอนนาชอก่อนครับยื้อเกมอีกสักนิดหนึ่งนะ จะได้รีวิวแบบนา AP เผื่อมีจังหวะสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วฝั่งตรงข้ามอยากจะเข้ามากันเรียบร้อยครับ แต่ว่าผมได้มาแล้วแล้วตัวของนาตัวแตกไปแล้วตัวของเมาคายปานตีมาช้าไปเพื่อนตัวแตกไปแล้วครับผมกระโดดไปรับหินแล้วก็เคลี้ยงต่อครับผมนี่เอาแก๊งปลาหินครับเก็บแล้วก็ปาเก็บแล้วก็ปาฝั่งตรงข้ามหนีไปแล้วครับโอเค ไม่มีจังหวะให้ได้ลองเล่นเลยวะเฮ้ยผมว่าตัวของนา AP นี่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ โอเค ผมว่าเดี๋ยวจบเลยก็ได้ครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไม่ค่อยออกมานัวๆกันเลยนะ เดี๋ยวหาจังหวะเปิดทำจังหวะให้เพื่อนอีกสักรอบนึงสวยๆแล้วกันอย่างเช่นจังหวะนี้ผลักไปปุ๊บโอ้โหแต่ไม่โดน stun นะ ตัวของนาก็รอดไปได้ครับ แต่ว่าตัวของเซราฟินก็ต่อเสียงมาได้แต่ก็รอดกันหมดเลย โอเค จังหวะนี้ฝั่งเราวืดมากครับ แต่ว่าตัวของเวก้าตายไปครับด้วย damage ของมิฟอร์จูนครับโอเคเดี๋ยวเราจบบ้านเลยครับผมแล้วเดี๋ยวไปสรุปตอนท้ายคลิปนะว่าตัวของนา AP มันเป็นประมาณไหนนะโอเค บ้านแตกไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม GGWP นะ คือตานี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ นอกจากเก็บ object ให้เพื่อนแล้วก็ทำหน้าที่ jungle ที่ดีนะครับ โอเค ยังไงตอนนี้ผมก็ไม่ได้ MVP อยู่แล้ว เพราะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ผมมองว่าตัวของ Gnar AP เนี่ย มันเอามาเล่นเป็นคอนเทนต์ได้นะครับ นี่ขนาดผมมีของ 3 ชิ้นแล้วนะ แต่ผม trade กับใครยังแบบดูรู้สึกว่าตัวเองไม่มี damage เลยนะครับผม คือมันต้องหวังพึ่งจาก skill passive skill 2ล่างตัวเล็กครับที่พอตี 3 ทีแล้วระเบิด stack อ่ะ คือมันหวังจาก damage นั้นเป็นหลักเลยครับ แล้วทำให้ skill อื่นๆเนี่ยมันทำอะไรไม่ค่อยได้เลย อย่าง skill ที่ 1 ก็แค่มาแบบช่วยเสริม damage ในเรื่องของการแบบบางทีเราตี 2 ทีแล้วตีไปไม่ได้แล้วก็ปา1เพื่อให้ stack 3มันแตกอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันทำได้แค่นั้นจริงๆนะ แต่สุดท้ายเนี่ยที่เห็นในคลิปเนี่ยสุดท้ายแล้วแบบตัวของ Gnar ครับผมมันก็เป็นตัวละครที่ต้องแปลงร่างเป็นร่าง Mega Gnar แล้วก็ต้องเข้าไปทำจังหวะให้เพื่อนอยู่ดีครับถึงแม้ว่าเรามันจะมีแบบว่าอาจจะไป trade 1-1ได้อาจจะ burst ตัวละครตัวบางๆได้ตายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมมองว่าถ้าเกิดจะเล่นอย่างนั้นอ่ะเราก็ไปเล่น fighter แบบปกติดีกว่าครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะลองของแปลกนะอยากไปลองเล่นตัวของ Gnar AP หรืออะไรเงี้ยก็ลองไปเล่นกันได้ครับแต่แนะนำว่าไม่เล่นจะดีกว่านะอันนี้คือผมมาลองให้เพื่อนดูแล้วนะส่วนใครที่อยากจะให้ผมทำคอนเทนต์ตัวไหนแบบสายแปลกๆอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆแบบลอง request มากันได้นะเผื่อผมมาเป็นหนูทดลองให้ได้นะเผื่อจะเป็นคอนเทนต์ใหม่ได้ในอนาคตนะครับกับการลองบิวแปลกๆให้กับเพื่อนๆนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย